สวัสดีครับท่านพี่น้องประชาชนชาวไทย ทำไมกูเปิดเหมือนอะไรเลยวะ โอเค เอาเป็นว่าผมอยู่ใน Minecraft ก็แค่ Minecraft วันนี้ก็มีแขกรับเชิญ
ไม่ถึงไม่รู้เลย
นั่นแหละ แขกรับเชิญที่แม่งไม่ได้รับเชิญ หยอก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 
จะโปรต่อไปอินไป
<laughs> เศร้าเลย ก็วันนี้นะครับ เป้าหมายของเกมก็คือเราจะมาสร้างบ้านแค่นั้น คุณ Christmas จะให้ผมไปทำอะไรฮะ ล่า Ender Dragon หรือก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นก็วันนี้ แค่วันนี้แล้วกัน แค่คลิปนี้
เนี่ย
อะไร
ไประเบิดทุกสิ่งทุกอย่างของโลกนี้ซะ
Christmas อ่ะ
ก็ใช่ไง
แล้วเมื่อกี้กูพูดคำหยาบ
ไม่ฮีโร่ซันต้าเขาตกระเบิดนะ
เมื่อกี้กูพูดคำหยาบก็ต้องไปเซ็นเซอร์อีก
เคยเล่นคาสแคลนหรือเปล่าเดียวเคยเล่นคาสแคลนยัง ไม่รู้สิ
กูระเบื่อ
ว่าซันต้าจริงๆเขาไม่ตกของขวัญเขาตกระเบิดยังไงล่ะ
กูระเบื่อจริงๆ ภารกิจวันนี้ผมก็คือสร้างบ้านแสนสบายแล้วก็บ้านหลังนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว ปีใหม่ผมจะลองมาไลฟ์เคาท์ดาวน์กันแล้วกันนะ ลองดู แล้วก็พูดคุยกันในบ้านหลังนั้นแหละ ชิวๆ เนี่ย สวยงามนะคุณ ก็ระหว่างการ record ครั้งนี้อาจจะมีคนเข้ามาแจม ก็อย่าไปใส่ใจ เขาก็แค่คนที่ผ่านมาและผ่านไป
เหมือนกับเสือสัตว์คาโตยะที่เป็นแค่ไรเดอร์ที่ผ่านมาครับ
เวนเอ้ย ผมก็ได้ทำการแอบเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว แล้วก็อาจจะตัดไปหลายช่วงเลยนะคุณ ตัดไปถึงช่วงประมาณที่ผมแบบว่าสร้างบ้านก็ได้ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเครียดๆโอ้ย
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกเองว่าเขาเปิดเครดิตเมื่อไหร่
อะไรของมึง
ก็มึงบอกจะตัดช่วงไปไหน ออฟสกรีนฟาร์มหรือเปล่าหรือว่าเอ็กฟี
ไม่มีหรอก อาจจะแค่ fast forward แค่นั้น เร่งเวลา
ไม่นะ โอกาสในการทำให้ดีโอเป็นคนที่ไปอีกนานไม่ได้
เอาจริงมึงไม่ต้องมีโอกาส
งง
มึงไม่ต้องมีโอกาสทำอะไรหรอก เพราะตอนนี้เสียงมึงแบบว่า แบบแหลกมากๆ skill การก่อสร้างอาจจะไม่สวยมาก แต่วันนี้เรามาเอา vibe ของ Christmas ในเกม Minecraft นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีมอนแปลกๆ ก็จะมีแค่ของตกแต่งซะส่วนใหญ่ ภารกิจผมก็คือสร้างบ้าน แค่นั้นแหละ จะเอาอะไรอ่ะ อยากได้อะไรอีกอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ
อยากได้คนตายอยากได้เจโนไซด์
ไว้รูปภาพ Bruh it's Christmas
อย่าให้โลกนี้เหมือนกับไอ้สโนดิน
อาจจะมีความแหลกบ้างบางช่วงนะครับ ก็ขออภัยด้วยจริงๆ เพื่อความสวยงามอ่ะเนอะ เราก็ต้องยอมแลกกับบางสิ่ง ได้อย่างเสียอย่างนะท่านผู้ชม บอกว่าผมไม่จริงจังแต่ทำให้ผมไปขโมยชุดเกราะมาใส่อ๋อ ใส่เล่นๆ จริงๆ
ไม่ละพวกนี้เขาเป็นคนชั่วนั่นแหละเออ
เอา
<laughs>
ว้าว ป่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ต้นอย่างใหญ่ หนาจริงๆ โห ความจริงสร้างตรงนี้ก็ อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้สวยเลย ตรงนี้สวยเลย โอเค ถ้างั้นก็ ปักท็อตก่อน มันเป็นธรรมเนียม ประมาณนี้แหละ ก็นะครับทุกคน คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ ผมก็เนี่ยนะ บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีระเบียงด้านหน้าเล็กๆ ไอ้นี่แปลกๆหน่อยเดี๋ยวค่อยไปแก้ แล้วก็ เปิดเข้ามาด้านในก็จะเป็นบ้านแสนสุขสันต์ นี่ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะ ก็ part แรกก็มีแค่นี้ทุกคน ก็ทำบ้านให้เสร็จ ก็แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปซึ่งก็คือปีหน้าก็ถ้าตัวผมเองลืมนะก็อาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่พูดในคลิปนี้ แต่ไม่เป็นไร จะพยายามจำให้ได้ คลิปต่อไปก็คือนี่เลย ชุบ3 โต๊ะทั้ง3 ผมจะต้องทำ อาหาร1ใน4 อาจจะไม่เอาวันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแค่แบบ stuffed pumpkin apple pie หรือถ้าดีกว่าก็คือ chocolate pie ไปเลย เอ้ย cocoa pie ใช่ป่าวะ นี่อันนี้นะทุกคนนะ chocolate pie ซึ่งก็ต้องไปหา cocoa bean ผมได้ใส่ mod compass ป่าวะ ไม่ได้ใส่ ก็เดี๋ยวผมไปเพิ่ม mod นะครับผม mod ที่ช่วยผมได้ carry on อย่างเงี้ย iron chest iron furnace นะ จะได้ประหยัดพื้นที่หน่อย เนี่ยก็ต้องไปหาของมาเพิ่ม onion อะไรอย่างเงี้ยทุกคน คลิปต่อไปทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะ สร้างฟาร์มเล็กๆน้อยๆ ข้างๆเนี่ยแหละคุณผู้ชม ให้แบบพืชผักที่เราปลูกกินเองนะ คือก็จะเป็นคลิปประมาณนี้แหละ ชิลๆนะทุกคน
โอ้ อ่า ประมาณนั้นนะครับ
อ้าวบัด <laughs> อ้าวหวัดดี คีแลนมาแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูคลิป ฟาคาย6ได้เลยท่านผู้ชม นะครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับ
เอาคุณอัดคลิปพอดีเลยอะ
อันนี้ผมอัดรอคุณเงี้ย เพราะไม่มีอะไรทำก็เลยอัดคลิปเป็น Minecraft Special Christmas ไปซะ ทำปีละครั้ง
<laughs> อ๋อ เอออ๋อแล้วที่น็อตออกก็คงคุณอัดคลิปเนี่ยแหละผม get ละ เนี่ยน็อตมาแล้ว
ทำรอนั่นแหละคุณ
คุณผมดู quest นี้ละ
หืม
อ่าฮะเลือกอะไรดีคุณ
ไหนอะไร ไอ้ DK bro what is oh yeah bro คานฮิตดิโป้ bro ไอ้นะ
Well what the hell
เนี่ย
ไอ้อะไรวะไอ้ที่หนีบอะที่หนีบเออที่ไฟฟ้านั่นแหละ
อันนี้ เอาดิ
หนีบหัวนมมันคุณ
เออ โอเคนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงคนอื่นนิดแป๊บนึงนะครับ ผมตัดออกก็แค่นี้แหละ ปิดคลิปลาก่อน ขอให้มีวันที่ดี Goodbye สวัสดีครับ คนดูสุดที่น่ารักของผมทุกท่านนะครับผมก็ นี่ก็เป็นหลังจากที่ผมมาสร้างกระท่อมนี้เสร็จนะครับผมก็มาคุยกันนิดนึงเนอะ จะปีใหม่ละ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะ ทุกคนเลยที่ยังแบบ ที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตาม ผมบอกเลยผมไม่นึกเลยว่าจะมีคนมาดูช่องผมด้วยก็นะ ผมจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุด แล้วก็ปีนี้อาจจะเป็นปีที่แย่หน่อยสำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ว่า ถ้าใครมีปีที่แย่ก็ขอให้ ปีหน้าเป็นปีที่ดีแล้วกัน ขอให้นะ ผมก็หวังเหมือนกัน ไม่ไหวละ ปีนี้แบบมีแต่อะไรก็ไม่รู้ทั้งเรื่อง ต่างๆนานา เยอะแยะมากมายคุณ ผมไม่ค่อยอยากจะพูดออกมาหรอก เพราะฉะนั้นก็ผมยังไม่พูดเกี่ยวกับพวกมันละกัน แค่บอกแค่ว่าผมมีปีที่แย่ แต่ว่าการได้มาทำคลิป แล้วก็มีคนดูอย่างพวกคุณเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีนะ มันแบบว่าทำให้ผมรู้สึกมีความสุขอะ ก็ขอให้ทุกคนแบบอยู่กับผมไปนานๆเนอะ เราก็ไปเล่นไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน ผมจะพยายามทำคลิปให้สนุก ก็ นำความมันต่างๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนังของเกม Totally Accurate Battle Simulator แล้วก็เกม Minecraft หรือว่า Plants Zombie นะครับผม ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด ขอบคุณมากเลยครับ ที่ติดตามผมเนอะ คลิปนี้ก็อย่างที่ผมบอกในคลิป ไม่รู้ว่าจะได้ใส่ไปหรือเปล่านะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ตัด แต่ว่า คลิปนี้จะมีทุกๆปีครับ ก็เป็นมาท้ายมาแบบมาสิ้นปีนี่แหละคุณ ก็ EP หน้าผมก็จะทำอะไรก็ค่อยไปว่ากันเนอะ EP นี้ก็ผมก็ทำกระท่อมไม้ เล็กๆ เอ้ยก็หินเนอะ มีหิน เสร็จ สวยงามเนอะ นั่นแหละครับ ขอบคุณมากเลย ถ้าคุณแบบ ดูมาถึงตรงนี้ได้เนอะ หรือว่าถ้าคุณข้ามมาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเอาจริงว่าช่วงต้นที่ผมอัดคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เอาชีวิตรอด ตัดไม้หา ตัดไม้ขุดหินหาของตกแต่งบ้านเนอะ ก็มีบรรยากาศแบบนี้บ้างก็ดีนะครับ แล้วก็ปีหน้าผมก็จะเตรียมพวก ของทำคลิปเยอะเลย ก็อย่างคลิปหนังกะว่าจะทำสัก4คลิปนะครับ แล้วก็อาจจะมี Minecraft มาเรื่อยๆเนอะ แล้วก็ Plants Zombies ก็มาทำต่อ ส่วน Castle Crasher อย่างที่พูดไปตอนต้นคลิป ใช่ครับ คุณจินเพื่อนผมเขาเปิดเกมไม่ได้ก็มีแค่2 EP ก็มีแค่นั้นนะครับผม ผมยังไม่ได้ตัดนะ แต่เดี๋ยวเอาลงให้แน่นอนครับ ผมไม่ทิ้งหรอก ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณมากี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าขอบคุณจริงๆครับที่มาดู แล้วก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ยังไม่ได้ดูคลิป เกม Totally Accurate Battle Simulator ไอ Christmas Special ของผมก็แวะไปดูได้ครับ ตอนท้ายก็มีที่ผมบอกอยู่แหละ ก็ปีเป็นปีที่แย่จริงสำหรับผมนะ ก็ นั่นแหละ ได้มาผ่อนคลายบรรยากาศแบบนี้ ในกระท่อมเล็กๆ มันก็รู้สึกแบบ โคซี่อะคุณ <sighs> นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่ผมจะแบบว่า ถ้าวันไหนผมเครียดผมก็คงจะมาอัดคลิป ในนี้แหละ มานั่งคุยกับทุกคนนะครับ ไม่มีผจญภัย ไม่มีต่อสู้อะไรหนักๆโหดๆ เพราะว่าผมก็อยากพักเหมือนกันอะ แค่นี้แหละครับทุกคน ขอบคุณมากเลยที่ติดตามผมมาแบบมาเป็นปีแล้วเนาะ ขอบคุณมากเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ ช่วยแชร์คลิปผมก็ได้นะ ให้ผู้คนเขาได้มาดู ได้มาแบบรู้จักกับผมมากขึ้น คือผมอาจจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยแบบ อะไรอะ จริงผมไม่มีสคริปต์นะ ผมพูดตามตรงแบบคิดอะไรได้ก็พูดอะ <laughs> ก็ ผมพูดไม่ค่อยเก่ง แต่จะพยายามพูดให้แบบว่าให้สนุกแล้วกันเนอะ นำความสนุกความมันอารมณ์มาให้ทุกคนนะครับผม ผมจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณแบบอีกหลายคนเลย เอาจริงนะ พวก ยูทูบเบอร์คนอื่นที่แบบเขาก็ inspire ผมเนอะ ให้ผมมาแบบทำอะไรแบบนี้ แล้วก็เพื่อนผมที่ แบบอยู่กับผมมาด้วยอะ นั่นแหละคุณ ผมมีแค่นี้จะพูดจริงๆ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ขอให้มีปีที่ดี แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่าเดิม นั่นแหละ สวัสดีครับท่านผู้ชม